ถือว่าเป็นธรรมเนียมในแต่ละปีกันไปแล้วค่ะสำหรับการเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับงาน Bangkok Countdown at Central World ที่ปีนี้มาในธีมที่ชื่อว่า Smile Up คืนรอยยิ้มและความสุขให้กลับคืนมา ซึ่งก็ได้มีการจัดแถลงข่าวกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยณลานสแควร์เอ Central World โดยงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากบรรดาผู้บริหารระดับสูง และศิลปินนักร้องเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากวง Slur Tattoo Color The Rich Man Toy มาเรียกน้ำย่อยกันอีกด้วยค่ะโดยหนึ่งในนั้นได้แก่น้องๆจากตัวแทนศิลปินค่าย เค พี เอ็น นำโดยหนุ่มโฟนลิงวัฒนยูเจ้าของตำแหน่งนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยคนล่าสุด บอกว่าตื่นเต้นกับงานนี้มากๆ เพราะเคยเห็นแต่ในทีวีเท่านั้นค่ะ
เคยดูแต่ในทีวีเนาะ
ใช่แล้วตื่นเต้นนะ
ไม่ใช่ไม่คิดว่าจะแบบใหญ่ขนาดนี้แล้วแบบฉากอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ ใช่แบบคือรางวัลจริงนี่ก็คือคนก็จะมาแบบเป็นแสนเลยนะครับคือเราก็
ใช่ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนจริงๆอยากให้มากันเยอะๆครับสนุกครับ
อย่างเพชรก็มาปีที่แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองอย่างปีที่แล้วคือสนุกมากๆยังจำแบบภาพบรรยากาศของแบบตอนที่นับนับห้าสี่สามสองได้คือแบบยิงพลุกันแบบไฟแสงสีอลังการมากๆแล้วก็แบบอยู่ท่ามกับบรรยากาศที่แบบคนเยอะมากๆแล้วก็มีศิลปินที่แบบหลายๆคนชื่นชอบด้วยนะครับก็มาร่วม Countdown กับพวกเราด้วยนะครับผม
นอกจากนี้ศิลปินรุ่นพี่อย่างวงดนตรีมาดกวน Tattoo Color ที่นำทีมมาโดยหนุ่มดิมฮารินสุธรรมจรัสนักร้องนำของวงก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่สามของพวกเขาแล้วที่ได้มามีส่วนร่วม ซึ่งทุกๆปีก็จะมีสิ่งพิเศษมามอบให้กับแฟนเพลงเสมอ เช่นเดียวกับปีนี้ได้เตรียมเพลงพิเศษจากอัลบั้มใหม่มาให้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งหนึ่งครับที่ให้โอกาสเราให้เกียรติเรามาเล่นเป็นปีที่ สอง แล้วในการในการ Countdown ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ปีที่แล้วก็สนุกมาก สามแล้วเหรอครับ อ๋อ
สามครั้งแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับครั้งที่ สาม แล้วครับโหดีใจขึ้นไปอีกนะเนี่ยก็ขอบคุณมากที่ที่ชวนเรามาแล้วก็เราจะทำให้เต็มที่ครับ
เพลงก็คงเป็นเพลงอัลบั้มใหม่นะครับแล้วก็การเรียบเรียงก็คงจะเป็นการเรียบเรียงที่ทำให้สนุกขึ้นเพราะว่านี่มันเทศกาลเฉลิมฉลองถูกไหมก็คงจะต้องทำให้สนุกขึ้นครับ
ก็คงจะต้องคึกคักกันหน่อยน่าจะเป็นเพลงเร็วซะเยอะครับผม
ก็ใครที่อยู่บ้านนั่งนับถอยหลังคนเดียวไม่หนุกหรอกครับต้องมานับพร้อมกัน เป็นแสนคน หนึ่งก็สนุกครับมันหนึ่งว่ามีดนตรีประกอบด้วยมีแสงสีเสียงมีนาฬิกาดิจิตอลประกอบคือทำให้เรา
กิจกรรมเยอะกิจกรรมเยอะมากครับที่นี่แล้ว
มากของรางวัลแจกก็เยอะมาก
เราเคยเราเคยเห็นมาแล้วแล้วเขาจะบอกว่าอยากจะบอกว่า
อืม
เวลาคนที่อยู่กันเยอะๆแล้วนับถอยหลังพร้อมกันเนี่ยมันน่าตื่นเต้น
ครับ
มันน่าสนุกมากครับลองมาดูครับสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผม
สำหรับการจัดงาน Countdown ในปี สองพันสิบสอง มีวัตถุประสงค์อยู่ สาม ข้อใหญ่ด้วยกัน นั่นคือเพื่อคืนรอยยิ้มให้กลับมาอีกครั้งจากวิกฤตมหาอุทกภัยที่ผ่านมา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆ ที่ประสบภัยให้กลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้ง และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นในช่วงปีใหม่ นอกจากนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวยังสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านการ Countdown โดยการร่วมบริจาคเงินคนละ ห้า บาท ห้าสิบห้า บาท หรือ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ผ่านกล่องส่งรอยยิ้มเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยและฟื้นฟูกันต่อไปโดยทางนี้เลข ห้า นั่นก็คือการสื่อถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย ซึ่งงาน Bangkok Countdown ปี สองพันสิบสอง นี้จะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป บริเวณลานสแควร์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ